เอาขนมไปไหนคะเนี่ย
ไปโรงเรียน
เหรอแอบคุณครูไปเหรอ
เพราะ
อ๋อ
พอแล้วหมดเหลือแค่นี้แหละ
อ๋อ
เอาเยอะ
พอหรือยัง
ตัง
เหรอ โอ้โอ้โอ้ เอาไว้กินเวลาอะไรอะคะ
เวลาเวลาแอบ
เวลาแอบเหรอแอบคุณครูเหรอ
แอบ แอบไม่ให้ใครรู้เลย
อ๋อเหรอคะลูก อืม คุณครูชื่ออะไรนะคะ
พี่ตุ๊กตา
ตุ๊กตาแล้วเพื่อนหนูชื่ออะไรคะ สามขวบครึ่งแล้วเนาะพ่อเนาะลูกอะ
โอ้ย ไปที่ไหน
เดี๋ยวไม่ทันเคารพธงชาติเนาะ พอยัง